สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เดิมนะฮะฟ้าเจริญยางยนต์นะ ห่างหายคลิปกันไปนานพอสมควร 2-3 อาทิตย์ครับ ทีมงานของเราก็ติดภารกิจกันนิดนึงวันนี้ก็มาพบกันนะครับมีคอนเทนต์ดีๆมาฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็ต้องเอ่ยกันว่าตอนนี้ ยุคเศรษฐกิจของบ้านเราก็ นะคนมีก็มีคนไม่มีก็ลำบากนะครับ คนใช้รถ ก็ต้องใช้นะครับการดูแลรักษาก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นของการ ใช้รถใช้ถนนนะครับเพื่อความปลอดภัยวันนี้ผมก็เลยนำเสนอนะฮะของ ที่จะต้องใช้นะก็คือพวกยางรถยนต์ล้อแม็กรถยนต์นี่แหละครับแต่ว่าในราคาประหยัดของที่สามารถใช้ได้ แล้วก็ราคาไม่แพง สามารถเลือกเอาไปใช้งานกันได้นะครับก็ขอแนะนำเป็นนะฮะล้อ มือสองยางมือสองนะครับสำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับเรามีน้อยเราก็ใช้ตามน้อยแต่ว่าห่วงในเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับวันนี้เรามีของนำเสนอเป็นของดีๆราคาถูกมานำเสนอกันนะครับที่ฟ้าเจริญยางยนต์มาแล้วคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตอนนี้นะดูฮะอ๋อเขาว่าต้องบอกครับใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับคนเดินทางไกลกันคนกลับบ้านกันนะครับดูรถ ดูแลรถเช็ครถให้ดีนะครับเพราะว่าระหว่างการเดินทางคุณจะได้ขับขี่อย่างปลอดภัยวันนี้เราก็เลยนำเสนอนะครับล้อนะครับที่สำหรับ เปลี่ยนเวลาใช้สำหรับเดินทางนะครับใครที่ดอกยางหมดเงินน้อยงบน้อยเรามาดูกันนะครับกับล้อมือสองครับระเบิดคลังแสงครับวันนี้ มือสองทั้งหมดของเราดูครับละลานตารอบตัวผมนี่มีแต่ล้อมือสองทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับจะเป็นพวกรถเก๋งเอ่ยรถกระบะเอ่ยรถ SUV เอ่ยมีครบทุกไซส์ทุกเบอร์นะครับราคาหลักร้อยยันหลักหมื่นผมบอกเลยครับมีเงิน500ซื้อยางผมได้ครับที่นี่นะ เราลองมาดูกันสัก 4-5 เบอร์แล้วกันครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นด้วยรถเก๋งก่อนแล้วกันนะครับ รถเก๋งก็เดี๋ยวพาไปดูครับ ของเรานี่สายเด็ดต้อง Honda ครับมีครบทุก segment เลยบอกเลย นี่ฮะ คนที่ยางหมดแล้วนะครับจะเดินทางกลับบ้าน ทำไงดีเงินก็จะต้องไปใช้เที่ยวจะใช้กินกลับไปหาพ่อหาแม่ครับแต่รถก็ ไม่พร้อมใช้งานนี่เลยครับแนะนำเป็นล้อถอดป้ายแดงนะครับ อันนี้ติด รถซิตี้มานะครับตัวใหม่ล่าสุด Hatchback นะครับขอบ15นะครับ หน้าเงาหรูหราตัวนี้ก็รุ่นรองท็อปนะครับรุ่น SV นะครับนะดูฮะ ดูสภาพนะครับนี่ฮะตุ่มอยู่นะครับอันนี้มันจะติดยางแม็กซิสมานะครับ ปี21นะครับ นี่นะครับ สัปดาห์ปลายๆเลยนะครับ4221นะครับ ถ้าคุณซื้อยางใหม่แม็กซิสยางอย่างเดียวเนี่ย ก็ต้องมี 1,500 บาทนะเปลี่ยน4เส้น 6,000 บาทเนี่ยครับมาซื้อยางอย่างเดียวผมก็ขายนะคนที่มีล้อเดิมมาประหยัดจริงๆก็ขายยางเส้นละ 1,000 บาทเนี่ย4เส้น 4,000 เนี่ยถูกป่ะครับประหยัดไปต้อง 2,000 บาทนะครับกับล้อใหม่ๆนะนี่ไม่ได้ใช้แค่แป๊บเดียวนะครับนี่ใช้อีก4ปีนะผมบอกเลยใช้4ปีสบายมากนะครับกับยางเซตนี้นะฮะขอบ15นะครับแต่ถ้าเกิดว่าล้ออยากจะเปลี่ยนทั้งล้อทั้งยางเลยล่ะมีนะครับนี่ทั้งล้อทั้งยางป้ายแดงแล้วก็จัดให้นะครับเซตนี้นะครับ 9,900 บาทนะครับล้อเดิมเก่าๆเน่าๆที่เป็นล้อแม็กนะเรารับเทิร์นอีกมูลค่า 2,000 บาทเซตนี้ใช้เงินจริงๆแค่ 7,900 บาทนะครับเราก็ได้ทั้งล้อทั้งยางที่สภาพ 100% นะครับขับขี่ปลอดภัยนะเนี่ยอันนี้สำหรับคนที่ประหยัดงบน้อยนะครับลองอีกทางเลือกหนึ่งนะครับไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะผมบอกเลยนะว่าอันนี้คนชอบเดิมๆมาใช้คุ้มจริงๆนะครับ เวลาใส่ไปแล้วเนี่ยปลอดภัยแน่นอนดีกว่าใส่ยางล้นๆดอกไม่มีครับเจอน้ำเจอฝน ฉลับฉลาย ลื่นได้นะครับ ส่วนตัวนะครับตัวเริ่มต้นดีกว่าตัวนี้จะเป็น ตัวก่อนตัวนี้นะจะเล่นตัว V นะครับตัวนี้นะสีแม็กความจริงแล้วเป็นแม็กตัวเดียวกันนะครับทุกอย่างจะเหมือนกันหมดต่างกันที่สีเท่านั้นเองตัวนี้เขาจะปัดเงามาให้ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีทั้งหมดนะครับเป็นสีบอลทั้งหมดก็ดูแลรักษาง่ายนะบางคนไม่ชอบแบบว่าเป็นเงาเงาแบบกลัวจะขึ้นขี้เกลืออะไรแบบนี้ก็มาใช้แบบนี้ได้เพราะแบบนี้เป็นสีทั้งวงนะครับดูแลรักษาง่ายเช็ดง่ายดูแลสะอาดดีครับตัวนี้ก็จะถูกกว่า 1,000 บาทนะครับตัวนี้อยู่ที่ 8,900 บาท 8,900 บาทนะ 8,900 พูดผิดตัวนี้ 8,900 ก็จะเหลือ 6,900 บาทเทิร์นล้อแม็กทุกสภาพนะครับบอกได้ทุกสภาพแต่ขาดคดดุ้งล้าวอะไรได้หมดรับเทิร์นครับ เฉพาะรีไซเคิลนะจะบอกงั้นเดี๋ยวจะเอาไปชั่งกิโลครับ ตัวนี้จะเหลือ 6,900 บาทเนี่ยโหโคตรถูกเลยได้ล้อด้วยได้ยางด้วยราคารับเทิร์น 6,000 เหลือ 6,900 บาทนะครับถูกมากนะครับเนี่ยใครมาก็ฉลาดรู้ฉลาดใช้รับรองครับประหยัดจริงๆนะครับ ส่วนคนที่แบบโหหรูหราอลังการเป๊ะเวอร์นะนี่เลยกับ ตัว RS นะครับนี่ก็ City เหมือนกันนะ สาย Honda จริงบอกเจ้าพ่อ Honda นะครับตัวนี้บอกจริงๆนะครับว่า ใหม่ๆเอี่ยมๆเป็นป้ายแดงเหมือนกันนะครับนี่ตัวนี้จะได้ยางโยโกฮาม่านะครับ เนี่ย ใหม่ๆเอี่ยมๆมาเลยสัปดาห์37ปี21นะครับ วิ่งมาในตุ่มอยู่เลยนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างราคาจะพรีเมียมนิดนึงเพราะว่ายางใหม่ก็ค่อนข้างราคาแพงแล้วก็ล้อจะเป็นขอบ16ด้วยนะครับตัวนี้ขายอยู่นะ 15,000 บาทนะครับล้อพร้อมยางนะครับถ้าเราซื้อยางอย่างเดียวเนี่ยสมมติว่าคนที่หมดยางแล้วเป็นขอบ16มาเหมือนเดิมเนี่ยซื้อยางอย่างเดียวยางอย่างเดียวก็เกิน 15,000 แล้วนะครับโยโกฮาม่านะครับอันนี้เราจ่าย 15,000 เราได้ทั้งล้อได้ทั้งยางด้วยใหม่เอี่ยมทุกสภาพบอกเลยแล้วก็ล้อเดิมก็คอนเซปต์เดิมนะครับล้อหมดสภาพการใช้งานก็เรารับคืนนะครับ 2,000 บาทนะครับก็จะเหลือแค่ชุด 13,000 ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับอันนี้สำหรับสายรถเก๋งเล็กนะครับอีโก้คาร์ ถ้าเป็นโตโยต้ามาล่ะโตโยต้าก็ ใช้ล้อเดิมก็ได้เขตยางก็ 4,000 บาทนะครับขอบ 15เนี่ยใส่ได้เลยสเปค Honda เท่ากับโตโยต้าเท่ากัน 185 60 15 เท่ากันเป๊ะเลยรับรองการันตีว่าใส่ทนนานแน่นอนแล้วก็หลังการขายแล้วก็มีดูแลให้นะสลับยางผมดูแลให้ตลอดไม่ต้องกลัวในเรื่องของคุณภาพว่าจะดีหรือไม่ดีครับเพราะว่าหลังการขายเนี่ยเราดูแลกันยาวๆครับใครเข้ามาก็ จะรู้ว่าผมเนี่ยคอยดูแลลูกค้าเสมอนะครับ กลับขึ้นมาก็จะเป็นตัว รถเก๋งใหญ่หน่อยนะครับก็จะเป็นพวก Civic นะครับ Civic ตัวใหม่เนี่ย ก็ตั้งแต่ตระกูล FC FK FK นี่เป็นขอบ 17พูดผิดเป็นตระกูล FC มาแล้วก็เป็น FE ตัวใหม่เนี่ยยางก็จะใช้เป็นไซส์เดียวกันนะครับคือนี้ตัว EL นะครับยางจะใช้เป็น Dunlop นะครับติดตัว EC 300 มานะครับ ยางก็จะเป็น215 55 16นะครับนี่นะครับเซตเนี่ยซื้อใหม่เนี่ยของ Dunlop เลยจริงๆเส้นหนึ่งมีเกือบ 4,000 บาทนะครับ นี่แต่ว่าวันนี้เรานำเสนอนะครับ ยางใหม่ดูฮะ ไม่เหมือนใหม่แค่ไม่มีสติ๊กเกอร์คำว่า Dunlop ตรงนี้เห็นไหมซื้อยางใหม่จะมีสติ๊กเกอร์แปะแต่ของเราไม่มีให้แค่นั้นเอง หนวดเนี่ยขนเนี่ยรูปขนเนี่ยครับปุยมากเลยฮะเพลินมือแล้วกันนะดูขนเนี่ยขนนี่ดุกดิกดุกดิกนะ สี <laughs> ดูหน้าเรื่องขนเนี่ยฟินเลยกัน เรื่องสีฮะสีก็จะมีครบนะครับแบบนี้นะนี่ฮะ ดูครับสวยงามนะครับตามท้องเรื่องครับเซตเนี้ยอ่ะ ถ้าซื้อพร้อมยางหนึ่งซื้อล้ออย่างยางอย่างเดียวนะ 11,000 บาทนะครับตกเส้นหนึ่งแค่ 2,750 นะครับแต่ถ้าซื้อพร้อมล้อเนี่ยผมคิดแค่ 13,500 บาท ทั้งล้อทั้งยางเท่ากับบวกแค่ 2,500 ได้ล้อไปด้วยพูดง่ายๆครับยาง 11,000 ล้อ 2,500 13,500 บาท แต่ถ้าแกะล้ออย่างเดียวก็ขายนะ 2,500 เนี่ยแต่ว่าจ่ายค่าแรงนิดนึงเพราะว่า 2,500 เนี่ยน้องไม่เหลืออะไรนะครับให้พิเศษราคาปีใหม่กันไปเลยนะ นี่ครับล้อเดิมก็รับเทิร์นเหมือนเดิม 13,500 หักล้อเดิม 2,000 เหลือ 11,500 เนี่ยคุณได้ใหม่ๆถูกกว่ายางซื้อยางใหม่อีกเลยครับ แน่นอนนะครับนี่ฮะอันนี้ก็คือสายรถเก๋งนะครับ ไม่ใช่จะมีแต่ Honda นะผมบอกเลย Toyota เราก็มีนะก็ทักกันมาถามกันได้นะครับว่ามีไหมแบบนี้นะใต้ไลฟ์สดทักกันมาเลยว่ามีล้อรุ่นนี้ไหมรุ่นนี้ไหมผมก็ มีทุกรุ่นถ้าไม่มีก็จะหาให้วันนี้ ระเบิดทั้งแผงให้หมดเลยครับทั้งเก๋งกระบะราคากันเองครับ เอาไปใช้เอาไปดูแลกันนะครับไม่ต้องกลัวสำหรับเรานะครับแล้วก็พวกกระบะล่ะครับ กระบะก็จะมี อีซูซุนะครับตั้งแต่ กระทะเหล็กเลยนะครับ อย่างนี้เราเคยคลิปที่แล้วเนาะเราเคยออกกันไปแล้วว่ายางป้ายแดงก็ยังคงราคาเดิมเส้นละ 2,000 บาท Bridgestone นะครับพร้อมเปลี่ยนใส่เรียบร้อยดูแลการขายตอนนี้ก็เริ่มเหลือน้อยแล้วกระบะนี่ตั้งแต่เราทำคลิปออกไปนี่ยางขายดีนะครับ มีไหมยางป้ายแดงมีไหมยางป้ายแดงเพราะคนเริ่มรู้แล้วครับว่าเวลาเรา เอาของให้ลูกค้าเนี่ยมันใหม่จริงๆคนก็จะเริ่มแบบ มาถามนะเริ่มยางใหม่เริ่มแบบไม่ค่อยมีคนถามจะถามแบบว่ามียางถอดป้ายแดงไหมมียางเบอร์นู้นไหมมียางเบอร์นี้ไหมเพราะว่าเราได้ทำคอนเทนต์ไปเนาะลูกค้าก็เลือกกันเราไม่ต้องกลัวครับว่ายางจะไม่ดีเพราะรถใหม่ๆจริงๆเนี่ยออกมาเนี่ยเวลาเรา ใช้งานเนี่ยอย่างน้อยก็มี4 ปีหรือประมาณ 5-6 หมื่นกิโลถึงจะเปลี่ยนยางกันทีนะครับสำหรับยางที่เราขายป้ายแดงนี้ก็เหมือนกันนะครับใช้กันยาวๆไปเลยมี record ให้ว่าคุณเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับใช้กี่ กิโลแล้วกี่ปีกี่เดือนแล้ว ถึงเวลาก็มาดูแลกันคนที่เป็นลูกค้าเราจะรู้ดีว่าเราดูแลลูกค้าดีนะครับ นี่ครับก็จะมีพวกกระบะอีซูซุนะอย่างเงี้ยเนี่ย ติดรถเนี่ยชุดหนึ่งยางอย่างเดียวเนี่ยถ้าซื้อใหม่นี่มี 20,000 นะผมบอกเลยตอนนี้ก็ประหยัดไปเลย 5,000 บาทยางอย่างเดียว 15,000 บาทนะครับ หรือว่าจะเอาล้อ ด้วยก็ได้นะนี่มันขอบ17นะเอาล้อเดิมมา turn เปลี่ยนไปเลยผมก็เอาแค่15,000 บาทก็เหมือนเอาล้อแรกล้อไปใช้เลยการันตีเลยว่าดีจริงๆนะไม่มีแบบล้อเท่านู้นยางเท่านี้เนี่ยชุดเนี้ย 15,000 เอาล้อเดิมมา turn นั่นเป็นล้อแม็กนะให้เอาไปใช้เลยครับบอกเลยครับส่วนตัวท็อปก็มีนะไม่ใช่มีแต่ของกระจุกกระจิกนะนี่รุ่นใหญ่ไฟกระพริบนี่ฮะล้อตัวใหม่ล่าสุดจากค่ายโตโยต้าครับนี่ยางขอบ18 Bridgestone ครับ 4321 นะครับนี่ปีใหม่ๆสดๆนะครับนี่ Bridgestone แท้ๆนะครับ นี่ครับดุลเลอร์684นะครับตรงนี้ยางใหม่นะ 6,500 นะบอกเลยครับ ถ้าไม่ซื้อป้ายแดงนะ 6,500 นะครับ ตัวเนี้ย แกะยางขายนี่ก็ได้นะครับเส้นหนึ่ง 4,500 บาท มาเอาเลยชุดหนึ่ง 18,000 บาท ดูฮะ เรื่องขนไว้ใจพี่ขนอยู่ฮะ ตุ่มอยู่ขนอยู่ <laughs> เนี่ยขนดุกดิกดุกดิก นะครับมีสีเส้นสีอยู่ครบนะครับเนี่ยสภาพนี้เส้นละ 4,500 บาทนะครับ แจ่มๆเลยบอกเลยถ้าเกิดว่าคนเอาล้อด้วยนะครับนี่โตโยต้าตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าล้อโตโยต้าเนี่ยค่อนข้างจะมีราคานิดนึงนะครับ ถ้าล้อพร้อมยางเนี่ยบอกล้อเพิ่ม 10,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 28,000 บาทรับล้อเดิมเหมือนเดิมแต่ว่าล้อโตโยต้าตัวเดิมก็ไม่ได้ 2,000 นะเอามาดูสภาพกันไม่ว่าจะเป็นแชมป์ไม่ว่าจะเป็นตัววีโก้ตัวไหนก็ได้ครับเอามา turn ก็จะหักได้เป็นส่วนลดไปนะครับ กับสำหรับเจ้าตัวนี้รีโวนะตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวสูงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ฮะขอบ 20 เราก็ยังมีอยู่นะครับเป็น MU-X นะครับตัวนี้ MU-X ขอบ 20 นะครับพร้อมยาง Bridgestone นะครับ คนที่ใช้ขอบ 20 อยู่ก็ มารับกันได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยขายยางอย่างเดียวไป 23,000เนี่ยขายถูกกว่าขอบ 18แล้วนะขอบ 18 นี่ของใหม่ๆนี่แพงมากนะตอนนี้เป็นดูเลอร์684เหมือนกันนะครับ สำหรับตัวนี้ แล้วก็แม็กก็จะเป็น MU-X ขอบ 20 นะครับนี่ตัวใหม่ล่าสุดป้ายแดงๆนะครับ ถ้าล้อพร้อมยางผมขายเท่าขอบ 18 เลยตัวนี้นะครับ 28,000 บาท ใครจะมารับได้นะครับ ตัวเดิมรับ turn ใครอยากจะ up step อยากจะเปลี่ยนล้อเป็นตัวรุ่นพงรุ่นท็อปมาคุยกันได้นะครับ พร้อมรถพร้อมแจกเลยนะครับเต็มไปหมดตอนนี้เดินไปไหนก็เจอแต่ล้อนะฮะ แล้วก็ไปดูพวกล้อซิ่งกันบ้างนะครับล้อซิ่งก็มีนะนี่ รอขอบ 15 สายเก่งนะครับ พร้อมยาง 6,500 มาไปเลยนะครับเนี่ย1ชุด2ชุดมีทางนู้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ มีหลายลายนะครับ ลองทักเข้ามาถามกันดูครับ ก็ใครดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับ ฝากหน่อยนะเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะ มือใหม่หัดไร้นะครับ วันนี้นี่ฮะ ออฟศูนย์นะฮะ ขวัญใจ วัยรุ่นยีราฟนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็น SUV นะครับ สีปีเก่านะเรียกว่าสีซีดนั่นเอง เป็นงานโปรแม็กนะครับโนจีนนะครับ ตัวนี้ ติดยาง AT3 นะนี่265 60 18 นะครับ หล่อๆเลยเจแปนนะครับ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นยางเป็นปี 18 นะ ขายเบาๆนะหมื่นกว่าบาทแล้วกันเนาะเดี๋ยวดูว่าต้นทุนเท่าไหร่ ใครสนใจทักมาถามได้ตัวนี้ หมื่นกลางหมื่นกลางหมื่นกลางรับ turn นะฮะตัวนี้หล่อๆตัวนี้มี2ชุดนะสภาพเดียวกันหมดเลยทั้งคู่ เป็นล้อตัวเดียวกันยางตัวเดียวกันมี2ชุด ใครอยากได้ก็ทักมาเลยนะครับ แล้วก็ นี่ฮะ ดูนะล้อสวยๆนะ เสียดายก็เสียดายนะ ล้นก็ล้นบวมก็บวมนะเต็มไปหมดเลยฮะล้อ ตัวนี้ RE 30ฮะงาน Pro Max นะครับ ยางก็ติดเซติโน่นะตัวนี้ ยางลายนี่ โคตรเทพเลยนะ รอ ยิ่งกับณเดชน์อีกเห็นไหมครับ ตุ่มยังหลัว ลึกๆอยู่ครับร่องลึกๆ ขายเบาๆชุดนี้10,000 เดียว นี่10,000 เดียวนะครับ แต่ต้องแคปมาด้วยนะจำราคาไม่ได้เราพูดไปเรื่อย <laughs> ล้อพร้อมยาง 10,000 บาทนะครับ รับเดินล้อเดินก็รับ turn นะ รับ turn เอามา turn ได้นะครับ ส่วนคนที่บอกว่าโอ้โหไม่จะล้อแพงๆพี่หลักหมื่น หลายพันเหลือเกินบางคนที่ยางหมดนะเนี่ยพวกนี้ยางสวยๆเนี่ยขอบ18มีหลายตัวเลยพี่ขอบ18ขอบ17อะไรที่มันเป็นยางที่วิ่งติดรถมาแล้วเนี่ย ผมแกะขายนะ บางเส้นก็อย่างเงี้ย600 บาท เส้นหนึ่ง600 บาท 6 4 24 รับรองพาคุณไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแน่นอนดีกว่า คุณไปขับเสี่ยงอันตรายนะครับ ยางดอกไม่มีอะไรไม่มีเนี่ย เป็นยาง Bridgestone นะเนี่ย ติดรถมาได้สวยมีเยอะแยะเลยนะครับ สำหรับ ยาง SUV เนี่ย ขอบ 20 ก็มีนะครับ มีหลายตัวเนี่ย ใครสนใจก็ ทักทายกันได้นะครับ สำหรับ การไลฟ์สดวันนี้นะฮะก็จะเป็นแนวแบบนี้แนว สินค้ามือสองทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้มาดูเนี่ยล้อคอสบิทเดี๋ยว เก็บจนแบบฝุ่นขึ้น ดูฮะ ตัวนี้ขอบ20นะครับ ใครล้อเดิมสภาพไม่สวยเนี่ยมาแลก turn ได้นะครับนี่ Innerline นะครับ ขอบ20มือ2ยางกู๊ดเยียร์ดอกเต็มๆปี20นะตัวนี้ ไม่เก่านะครับนี่ครับปี20นะครับ รอ SUV นะครับเอาล้อเดิมมา turn ได้เนี่ยอย่างเงี้ยผมคิด 15,000 บาทโอ้โหถูกโคตร เสียดายเป็นสมัยก่อนสมัยแบบวัยรุ่นตอนผมเป็นวัยรุ่นนะอย่างเงี้ยสภาพนี้ไม่ต้องมาหานะราคาอย่างเงี้ยโอ้โหราคาอยู่บนฟ้านะมือสองนะ อันนี้ได้ล้อดีๆนะครับยางดีๆอ่ะอย่างน้อยคุณใส่ปีนึงเนี่ย คุ้มสบายแล้ว กับล้อสภาพสวยๆขายคืนก็ยังได้อีกนะครับ ป้ายแดงก็มีนะครับนี่รีโว ใครสนใจล้อโตโยต้ารีโวอยู่นะครับนี่ อันนี้ก็ สีสันโดนใจครับ ตุ่มชัดเจนมากครับเนี่ย เซตนี้ซื้อยางใหม่ก็เกินราคาแล้วครับ 13,500 บาทเหมือนกันแล้วนะครับล้อพร้อมยางนะครับ รับ turn เหมือนเดิมนะฮะ ใครสนใจก็มาได้นะนี่สภาพสวยๆ เอี่ยมๆ ผิวเนี่ยสีนี่เนียนอย่างกระตูดเด็กนะ 44 21 นะครับนี่นะครับ สีสวยๆเอี่ยมๆเลยเนี่ยรับรองการันตีว่ามันใหม่จริงนะครับ ล้อเดิมใครหมดสภาพนะครับก่อนเดินทางนะครับ แต่ Toyota Revo นี่สายพาณิชย์ก็เยอะนะครับเทอรี่ แฟตอะไรที่ใช้นะครับเดิมๆนะครับไม่ได้สนใจความหล่อแบบเรื่องวัยรุ่นก็เอาไปใช้ได้นะครับประหยัดต้นทุนนะครับเอาล้อเดิมมา turn อาจจะใช้เงินประมาณทั้ง10,000ตัวนี้นะครับ4วงพร้อมล้อพร้อมยาง turn ล้อเดิมแต่ผมคิดให้เอา10,000เดียวพอนะครับ ต้องเป็นล้อแม็กนะเป็นกระทะไม่รับนะครับเป็นกระทะ ไม่มีราคาตอนนี้ราคาเหล็กลงนะครับช่างไม่ได้ <laughs> ส่วน นี่ครับสายกระบะนะครับก็ยังมีนี่พวก BF Bullet นี่ก็มานะเนี่ยผมบอกเลย265 658นะ ล้อเลนโซ่อย่างว้าวบอกเลยนะครับดอกเต็มๆนะครับตัวนี้ ดอกเต็มๆ เอา 16,000 พอนี่ครับล้อด้วยยางด้วยแกะยางอย่างเดียวเอา 6,500 อ่ะนี่ พร้อมใส่เสร็จเรียบร้อย ราคาถูกใจสินค้าสภาพถูกใจมาต่อรองราคาหน้าร้านได้นะครับ ของเรามีเยอะแยะเลยนี่ยางเพียบ มีตัวนู้นอีกชุดหนึ่งตัวนู้นก็สวยนะเนี่ย SRE เนี่ยสายเก๋ ตัวนี้รู้สึกจะติดยางเบอร์235นะ40ใช่ไหมนี่235 40 18นะครับ ตัวนี้ไฮไลท์เนี่ยยางปี21เลย ยางไทยนะกูดไลท์เนี่ยบอกเลยเนี่ย แล้วล้อสภาพเนี้ยเนี่ยดำเมี่ยมเลย มีรอยนิดๆหน่อยๆขนแมว สภาพนี้ ราคาเล้าๆ12,000 บาทไปเนี่ย12,000 บาทพอนะครับ ใครสนใจนี่ทักได้นะไม่ขี้เหร่นะผมบอกเลยนะ บอกเลยไม่มีขี้เหร่นะเนี่ยดูสภาพยาง เนี่ยดูสภาพยาง 12,000 บาท ล้อ 9,000 ยาง 3,000 เดี๋ยวจะ ล้อ 8,000 ยาง 4,000 ก็ได้นะครับ ใครมาเลือกมาแกะก็ขายนะแยกล้อหมดแยกยางหมดเอาเลยล้อเก่าก็มา turn ได้ มีล้อเดิมๆมาอะไรแคมรี่ซีวงซีวิกเอาไปใส่เล่น รับเทศกาลปีใหม่ก็ได้นะครับได้เลย รับรองว่าไม่แพงเอามา turn ใหม่ยังไม่ขาดทุนเลยครับตัวนี้นะครับ หล่อๆสีดำรถขาวเนี่ยครับสภาพอุปกรณ์ครบนะ พูดเหมือนขายกระเป๋าเลยนะตอนนี้กระเป๋ากำลังมาเลย แต่ผมไม่เปลี่ยนชื่อเป็นสรพงษ์นะ
ของปลอมหรือเปล่า
<laughs> ครับผมขายของปลอมครับผมไม่ได้ขายของแท้บอกเลยครับนี่ปลอมทั้งหมดนะไม่มีแท้
นี่ปลอมแท้
ปลอมแท้ๆครับไม่ต้องส่งตรวจนะอันนี้ของแท้แน่นอนคือปลอมแท้ๆนะครับ ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวของจริงเข้ามานะครับ ของมือสองครับเราไม่ได้ ละเมิดใครนะครับไม่อะไรนะครับก็มือสองตามท้องเรื่องนะครับ ชื่อผมเปิ้ลดีอยู่แล้วไม่มีสรพงษ์
ๆสรพงษ์ยานนท์
<laughs> สรพงษ์ไม่เอานะครับ เขาผมแมนนะแมนแน่เห็นไหมนี่เท่านี้เลย ครับ ก็ไปดูฝั่งทางนู้นก็ยังมีนะครับเนี่ยมือสองเยอะแยะเลยนะครับไปดู ตัวนี้ก็จะเป็น ล้อ เนี่ยฮะ จะไม่บวมได้งานนะซีวิกล้วนๆ ซีวิกทั้งแท่งนะครับดูนะครับ ใหม่ๆใหม่ๆเอี่ยมๆอ้าวเฮ้โห ไม้งามไม้งาม TRD ก็มี นี่ ไม้งามในป่าใหญ่ เป็นไงครับ วีโก้ TRD ครับนี่สภาพนี้นะครับ ยางดอกเต็มๆนะครับนี่ปี 18 ที่เทเลนพาร์มาซี SUV นะครับ ดอกแน่นๆนะครับ ใครสนใจทักได้นะครับตัวนี้กับ Toyota TRD หายากนะผมบอกเลยนะโหตัวนี้เก็บจนลืมเลยเนี่ยเพิ่งรื้อมาเจอวันนี้เนี่ยถ้าอยู่ ข้างนอกนี่ขายไปนานแล้วเนี่ยครับ สำหรับว่าคนอยากสวยงามนะแต่งเติมอะไรที่เป็นของแท้อันนี้แท้นะแท้เลยเนี่ย อันนี้ไม่มีมโนนะไม่ต้องส่งตรวจนะครับ Toyota ชุดแต่ง TRD แท้นะครับนี่เลย TRD นะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยผมตัวนี้ผมเน็ตให้ 14,000 บาทนะครับ สำหรับคนที่ชอบของเดิมๆของแท้ๆทักมาได้นะครับตัวนี้ยางนี่ใช้ได้อีกหลายปีผมบอกเลยยางใช้ได้อีกหลายปี เรามาดูกันต่อนะครับกับ Civic นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Civic FE นะครับตัวนี้ EL เหมือนกันนะครับดูนะเนี่ยใครจะเลือกยางเนี่ยไม่ใหม่ดังนั้นนะเนี่ยเสียดายนะครับ คนที่ต้องการหาเปลี่ยนยางโดยราคาประหยัดนะครับชอบใช้ล้อเดิมเนี่ยทักมาหาผมได้นะเนี่ยแต่ละองค์นะครับนี่ครับ3321เนี่ยใหม่จริงๆนะผมบอกเลยนะครับ เนี่ยแต่ละเส้นตัวนี้วิ่งแล้วนิดหน่อยนะครับ นี่ครับโอ้ดูดิตัวนี้ยางปี18นะครับตัวนี้ลึกไปนิดนึงนะครับแต่ก็ใช้ได้เนี่ยสภาพเนี้ยปี18ดอกขนาดเนี้ย เนี่ยผมเอา 2,000 บาทพอนะครับเส้นละ500เนี่ยถูกมากเลยนะครับเนี่ยสำหรับยางปีระดับนี้แล้วก็สภาพยางขนาดเนี้ย 2,000 บาทเนี่ย ผมให้ใช้เลยปีนึงจะได้แน่นอนปีหนึ่งปีละ 2,000 วันละกี่บาทลองหารดูนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับสำหรับล้อยางป้ายแดงนะครับตามสภาพตามราคานะครับใครที่มองหายางมองหา สินค้าราคาประหยัดอย่ามองข้ามนะครับล้อยางมือสองที่ร้านฟ้าเจริญนะครับไม่ใช่ยางที่เขาถอดทิ้งนะครับแล้วเอามาขายนะมันเป็นยางที่แบบว่าติดล้อรถมาที่ยังใช้งานได้วิ่งมาหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ย เราก็ turn ไว้นะครับ turn ลูกค้าไว้แล้วก็เอามาขายต่อให้ลูกค้าได้แล้วเราได้ทำการเนี่ย ตรวจสภาพล้างเช็ดอย่างดีว่ายางมีปัญหาไหมมีการบวมไหมมีรั่วไหมแหละเราเช็คให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับดูสังเกตถึงจะเป็นล้อเก่าใหม่แต่ละอันเนี่ยผมจะเช็ดแว็บทุกอันนะครับไม่ได้เพื่อความสวยงามอย่างเดียวเราได้ทำการตรวจสภาพล้อยางไปด้วยในตัวนะว่าล้อแต่ละองค์เนี่ยล้อแต่ละองค์แต่ละอันที่มาเนี่ยนะครับมันยังใช้ได้อยู่ไหมสภาพมันยังได้อยู่ไหมนะครับ เราก็เลยต้องทำการตรวจเช็คทุกอันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยใหม่ๆเยี่ยมๆนะครับสัปดาห์ใหม่ๆเนี่ยหมื่นหน่อยๆใช้งานได้สบายนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เพิ่งมาวันนี้เนี่ยได้อีกคันหนึ่งเนี่ย อะไรนะมิซูXpander นะครับตัวนี้ ก็เป็นตัวรุ่นอะไรเขาเนี่ย มันมีติดมาอย่างนี้ผมก็เพิ่งเคยเจอนะ Persian Red คืออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าคนสายมิซูน่าจะรู้ดีนะครับตัวเนี้ยอย่างเงี้ยยางก็ปี21นะเนี่ย รู้สึกคันนี้จะวิ่งมา1,600 กิโลนะครับที่ turn ไว้เมื่อเช้านะครับเนี่ย turn ไว้ ตัวนี้ turn ไว้ 10,000 บาทนะครับ ก็ เนี่ยเอาเท่านี้แหละเอา10,000เดียวพอ เห็นไหมใจดีจะตายโละไม่ต้องกลัวว่ากำไรจะเยอะอะไรเนี่ย turn 10,000เขาขาย10,000เอาไปเลยครับเอาไปใช้ของเดิมเอามา turn ได้ถ้าเป็นแม็กเนี่ยรุ่นเดียวกันเนี่ยเอามา turn ผมได้ 2,000 บาทเนี่ยใช้เงิน 8,000 บาทนะโหหล่อจะตาย วิ่งปลอดภัยใส่ไปเลยครับ105 106วันนี้ก็นะครับ ยังมีงานที่ค้างอยู่นะครับช่วงนี้ก็ใครอยากเข้ามาเซ็ตรถทำรถก็ 0817341752 นะครับโทรนัดคิวก็ดีนะครับผมจะได้ไม่เหนื่อยมากเพราะว่าบางทีรถแน่นๆมาเนี่ย Control ลำบากครับเพราะว่าช่างเราจำเพาะเจาะจงจริงๆมีน้อยนะครับแต่ว่าบางทีงานแต่ละอย่างมันก็ต้องใช้เวลาครับบางทีลูกค้ารีบบ้างอะไรบ้างถ้านัดคิวนัดเวลาก็ผมก็จะเซตไว้ว่าช่วงนี้คันนี้เข้ามาจะได้ เข้าใจตรงกันนะครับจะได้ไม่ต้องรอนานเตรียมสินค้าได้งานว่า บางคนอยากได้สินค้าแบบนี้แบบนี้ช่วงนี้ก็ โทรนัดก็ดีครับเราจะได้สั่งของมารอมัดจำไว้สั่งของมารอจะได้ไม่ต้องรอสินค้าหน้าร้านนานถึงเวลามาถึงปุ๊บใส่ปั๊บปั๊บปั๊บ จับการเซ็ตกลับบ้านไม่หงุดหงิดแบบมีแต่รอยยิ้มกลับบ้านนะครับ ช่วงนี้ก็สินค้าลงเยอะครับล้อแบรนด์ทุกแบรนด์นะครับ พรีเมียมล้วนๆ วันนี้ก็ยังเหลือยังไม่มืดนะยังเหลืองานอีกคันหนึ่ง 17 นาฬิกาครับตอนนี้ก็เคลียร์งานโล่งๆแล้วก็ยังเหลือ นาวาร่าครับ ผู้ชายตัวจริง เปลี่ยนโช้คครับ โช้คเดิมนี่ โช้คเดิมนี่ใช้มาผุหมดแล้วครับนี่ครับ ผุแกนนี่สึกหมดแล้ว เขาเรียกว่าวัตถุโบราณมาแล้วนะ ดูเลยครับ ได้เวลาก็ต้องดูแลรักษาเนาะนี่ครับ ก็จะมีโช้ค จัดให้นะครับเป็นโช้ค Profender นะครับตัวนี้ แต่ว่าลูกค้าจะขอดูว่าจะเป็นยังไงตัวนี้จะเป็นตัว นี่ Queen Series ปรับ8ระดับนะครับ เซตได้ปรับได้นะครับ ตัวนี้เป็นระยะที่ลูกค้าโหลดมาแล้วนะครับเราก็ทำการจัดเซตให้เป็นโช้คสั้นนะครับสำหรับการโหลด หน้าก็เป็นนาวาร่าธรรมดานะครับก็ฝากร้านดีกว่าเนาะวันนี้ก็ ใกล้ เทศกาลปีใหม่ ดูแลรถของท่านให้ปลอดภัย กลับถึงบ้านไปหาคนที่คุณรักได้อย่างปลอดภัยนะครับอย่าขับรถด้วยความประมาทอย่าขับรถด้วยความคึกคะนองนะครับเพราะว่า ชีวิตเราอยู่บนท้องถนนไม่เขาก็เราถ้าเราประมาทมีอันเหตุต้องทำให้เราเสียใจไปทั้งชีวิตบางทีไม่สามารถกลับมาคุยอย่างนี้ได้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นดูแลรถให้ดี รักษาสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอขับรถถึงบ้านหาคนที่รักของคุณอย่างปลอดภัยนะครับก็ปีใหม่นี้ก็ นะ ฝากฟ้าเจริญยางยนต์นะครับใครจะดูแลดูรถอะไรก็แวะมาช่วงนี้เรายังเปิดถึงวันที่31นะครับใครที่จะเข้ามาเซ็ตรถใครที่จะมาเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กรอๆกลับบ้านก็ฝากไว้นะครับอยู่แยกสวนสมเด็จนะครับปากเกร็ดนนทบุรีที่เดิมนะครับพบกับผู้ชายตัวกลมนะครับ อมยิ้มแบบนี้นะครับได้ ทุกวันที่เราเปิดนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube ฟ้าเจริญยางยนต์ด้วยนะครับกับ แอปเปิ้ล ล้อซิ่งนะครับฝากไว้แค่นี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ